เพื่อนๆเรามาถางหญ้าก่อนนะคะ อันนี้กำลังเตรียมแปลงปลูกผักนะคะ จะลงผักแล้วนะเพื่อนๆ จะลงผักสลัดค่ะ ก็เลยต้องเตรียมแปลงก่อน วันนี้เริ่มเตรียมแปลงค่ะ ถางไปอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ถางไปเลย ถางหญ้า ถางแล้วก็กองเอาไว้เลยค่ะ กองเอาไว้เลยไม่ต้องหอบไปทิ้งเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าหญ้าเขามีประโยชน์ ทำตอนที่แดดยังไม่ร้อน ทำตอนเย็นๆ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก นี่พอได้พอได้ถ้าถ้าเราถางหญ้าเสร็จแล้วก็สองสามวันพอหญ้าแห้งแล้วเอาออกอย่างนี้เลย วันนี้เราจะทำธนาคารปุ๋ยกันนะเพื่อนๆ เอาออกอย่างนี้ก่อน เอาหญ้าแห้งออกก่อน นี่ค่ะเอาออกเอาออกเอาออกมากองไว้ข้างๆก่อนนะคะ ทำธนาคารปุ๋ยกันนะคะ แล้วก็ขุดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ขุดอย่างนี้ค่ะ ไส้เดือนเยอะ มีไส้เดือนแสดงว่าดินเราดีนะคะ ถ้ามีไส้เดือน เอาไปทางโน้นก่อน ขุดลงไปเลยอย่างนี้ค่ะ เนี่ย ขุดให้ลึกประมาณครึ่ง ครึ่งไม้บรรทัดเนี่ย พอขุดลงไปเนาะ ขุดให้เต็มแปลงไปเลยค่ะ แล้วก็เอาหญ้าใส่นะคะ หญ้าที่แห้งน่ะ เอามาใส่อย่างนี้เลยค่ะ เอามาใส่อย่างนี้ มาใส่อย่างนี้ แล้วเราก็เอาปุ๋ยหมักลงไปค่ะ ปุ๋ยหมักลงไป อันนี้ทำเป็นธนาคารปุ๋ยนะคะ เราไม่ต้องมาใส่ปุ๋ยบ่อยๆ เนี่ยใส่ลงไปค่ะ ขุดให้ยาวไปนู่นเลย อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทำทุกวันแบบนี้แหละค่ะ วันละแปลงสองแปลง เสร็จแล้วเราก็จะถม ถมดินเอาไว้อย่างนี้ค่ะ เนี่ยถมดินเอาไว้ ถมดินเอาไว้ ทีนี้พอได้เบี้ยผักมา เราก็ปลูกบนนี้เลย ผักก็จะงามค่ะเพื่อนๆ